Let's go สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นเดือนของเดือน Halloween แล้วนะคะ
ใกล้ Halloween แล้ว
ค่ำคืนนี้เราอยากไปกินอาหารสดๆเนื้อปลาสดๆ
ต้องร้านนี้เลยค่ะ MAGURO คูชูชิ
มากุโร่ซูชิที่ Chic Republic ราชพฤกษ์ค่ะ เมื่อเดินเข้ามาในร้านแล้วก็จะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในทะเลเลยค่ะ ดูจากบรรยากาศด้านในตกแต่งเป็นไม้เหมือนท่าเรือเลยค่ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่นค่ะ มีเมนูให้เลือกหลากหลายตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ หรืออยากจะทานแบบโอมากาเสะก็มีเช่นกันนะคะ วัตถุดิบส่วนใหญ่นำเข้าจากตลาดซึกิจิ คัดสรรจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ วัตถุดิบเฉพาะเกรดพรีเมียมไปเลยค่ะ จะมีออเดอร์จากทางร้าน เป็นหนังปลาแซลมอนทอดค่ะ บอกเลยเอวาชอบมากมากกินติดใจไปสองสามจานเลยค่ะ พร้อมกับน้ำซุปของทางร้านสดโล่งคอเลยค่ะ บอกเลยตอนนั้นเอวาร้อนมาก มาแล้วค่ะเมนูจานแรกของเราปลาฮามาจิแล่สุดยอดปลาญี่ปุ่นเลยค่ะ กับรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น จัดเป็นปลาเนื้อขาวที่มีไขมันไม่เยอะ เนื้อปลาจะกรุบกรอบและเนื้อแน่นค่ะ ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เนื้อปลานะคะจะมีความหวานสด เนื้อเด้ง นุ่มละมุนลิ้นมากเลยค่ะทุกๆท่าน ไปต่อกันเลยที่ปลาทูน่าเนื้อแดงบลูฟินค่ะ ซึ่งได้รับการยกย่องเป็นสุดยอดของปลาดิบไปเลยค่ะ ทุกคนการกินวาซาบินะคะ เราจะป้ายวาซาบิลงไปที่เนื้อปลาแล้วแต่ที่ซอสโชยุนิดๆวาซาบิเขาจะเผ็ดและกลิ่นฉุนนะคะ แต่เขาจะช่วยขับความหวานของเนื้อปลาให้ละมุนยิ่งขึ้น ส่วนตัวซอสรสเค็มจะช่วยให้ขับความอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ อือหือเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ ไขมันที่แทรกอยู่ในเนื้อจะทำให้นุ่มละมุนมากเลยค่ะ คุณแม่ละลายในปากไปแล้วค่ะ ทานขิงดองเพื่อล้างปากก่อนทานซูชิคำถัดไปค่ะ อร่อยได้แบบพรีเมียมไปเลยค่ะทุกคน ไปต่อที่เมนูของเด็กๆกันเลยค่ะ
ชิมนะคะ น้องเนยกินอะไรคะ
หมูค่ะ
อร่อยไหมคะ
ทุกคนมากินน้ำแล้ว
อ่าทุกคนมากินน้ำเร็วอ่ะไหนเนยรีวิวน้ำให้ดูหน่อย อือหืออร่อยไหมคะทุกคน ไหน อร่อยไหมคะ
อร่อย
รสชาติเป็นไงคะ
รสชาติ
อร่อยไหมคะ
อร่อย
ตบท้ายด้วยของหวานพิเศษที่เราชอบกันค่ะ นั่นคือไดฟูกุโมจิ อือหือกัดไปแล้วสตรอเบอรี่ฉ่ำเต็มปากมากเลยค่ะ แป้งนุ่มหนึบละลายในปากสอดไส้ด้วยสตรอเบอรี่สดค่ะ สตรอเบอรี่ลูกใหญ่รสชาติหวานอมเปรี้ยวมากเลยค่ะ ซึ่งเข้ากับไส้ถั่วแดงและถั่วเขียวอย่างลงตัวเลยค่ะ อือหือกัดแล้วสตรอเบอรี่เนื้อฉ่ำมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ได้พาทุกคนมาทานอาหารสดๆ ในช่วงแห่งเดือน Halloween
โตก็ Halloween แล้ว
สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs> อย่าลืมกด subscribe กด subscribe กด subscribe ด้วยนะคะ